สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแม่ปุ๋ยนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยพามาทานก๋วยเตี๋ยวถาดนะคะก๋วยเตี๋ยวถาดทำเองนะคะ มีลูกชิ้นนะคะ มีหมูยอมีเกี๊ยวนะคะ ขอเชิญเลยนะคะ ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ฝั่งยุโรปทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวถาดกับแม่ปุ๋ยนะคะ มาค่ะทานด้วยกันเลยค่ะ อาวุธพร้อม ใส่แบบเยอะเลย หัวไชเท้าชอบชอบ ลูกชิ้นเยอะๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมี่หยกนะคะ อืม เกี๊ยวยังกรอบอยู่เลยค่ะ กว่าจะได้กิน จัดถาดจัดโต๊ะเสร็จ ยังกรอบอยู่นะ อืม ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ปุ๋ยมาแนะนำนะคะ ตัวช่วยดีๆของแม่ปุ๋ยนะคะ บัตโลเซ่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นดีท็อกนะคะ ดีท็อกล้างลำไส้นะคะ ให้ลำไส้เราสะอาดนะคะ ไม่ว่าเราจะกินเยอะแค่ไหนเนาะ ก็ดีท็อกตัวนี้จะช่วยล้างลำไส้ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นมาแจกฟรีนะคะ ไปกดไปโหลดแอปนะคะ แล้วมากดรับสินค้าทดลองฟรีได้เลยนะคะ แจกฟรีนะตัวนี้นะ หนึ่งกล่องนะคะ มีสองซองนะคะ หนึ่งกล่องได้สองซองแบบนี้นะคะ หนึ่งซองเท่ากับผักหนึ่งกิโลเลยนะคะ ตัวนี้น่ะ กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ สูตรลับสูตรเด็ดของแม่ปุ๋ยนะคะ กดจิ้มลิงก์นะคะ แอดไลน์ไปเป็นเพื่อนกับแม่ปุ๋ยได้เลยนะคะ รับของฟรีได้เลยนะ มาค่ะ กินต่อเหมือนเดิม อร่อย อืม ค่ะแม่ปุ๋ยก็ขอจบคลิปไปแค่นี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวของแม่ปุ๋ยนะคะ แม่ปุ๋ยก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ โหลดแอปมารับสินค้าทดลองไปกินฟรีกันได้เลยนะ